This is the Standard Podcast. STEP Life Restart. สนับสนุนโดย iHealthy ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายจากคนฉลาดเลือกจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ก้อยรัชวินค่ะ สุขที่สุดของคุณคืออะไร สุขกับงาน สุขกับการท่องเที่ยว สุขกับครอบครัว แต่สำหรับก้อยคือสุขภาพ เพราะสุขภาพต้องวางแผนค่ะ ก้อยเลือกประกันสุขภาพ iHealthy ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต คุ้มค่า เพราะคุ้มครองแบบเหมาจ่าย สูงสุด 100 ล้านบาท ครอบคลุมค่ารักษาผู้ป่วยในและนอก โทร 1159
เบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้ตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรเงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ STEP Life Restart Podcast Series พิเศษที่อยากชวนคุณมา Restart กับการวิ่ง ให้คุณกลับมาวิ่ง 10 กิโลเมตรได้อย่างสบายๆ ฝึกซ้อมได้อย่างต่อเนื่องและลงแข่งได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ผมป๊อก อิทธิพลสมุทรทอง แอดมินกรุ๊ป 42.195K ครับ เราจะไปมาราธอนด้วยกัน
สวัสดีค่ะ หมอเมย์แพทย์หญิงสมิตดา สังขะโพธิ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟู สวัสดีพี่ป๊อกแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการปรับตัวเพื่อให้วิ่งได้อย่างสบายใจในยุค New Normal ครับหมอเมย์ครับ
New Normal ก็ New Normal ต้องมีสำหรับทุกเรื่องนะคะพี่ป๊อก สำหรับเรื่องวิ่งเนี่ยก็เชื่อว่าเพื่อนๆคนที่เคยวิ่งอยู่สม่ำเสมอน่าจะเริ่มกลับมาวิ่งบ้างแล้ว
ใช่เลยครับ
แต่แน่นอนว่าต้องปรับตัวกันหลายอย่างพอสมควรเลย
ครับ
พี่ป๊อกมีเรื่องราวมาแนะนำเพื่อนๆไหมว่าเราจะต้องปรับตัวอะไรอย่างไรบ้างหรืออะไรบ้างที่เราควรจะต้องปรับตัว
ครับหมอเมย์วัตถุประสงค์ของ EP นี้เนี่ยเพื่อที่จะชวนเพื่อนๆกลับมาวิ่ง แต่ว่าในขณะที่กลับมาวิ่งในช่วงนี้ปรากฏว่ามันเป็นช่วงหลังโควิด ซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงแต่ยังคงมีดังนั้นเนี่ยวงการวิ่งของเรายังอยู่ภายใต้การควบคุมของสบคดังนั้นก็จะมีกฎกติกามารยาทหรือถึงแม้ว่าสบคจะไม่ได้ควบคุมก็ตามเราจะออกไปซ้อมวิ่งจะไปตามสวนสาธารณะต่างๆมันก็จะมีกฎกติกามารยาทส่วนตัวเหมือนกันที่เราควรจะคุยกันครับผมเองครับ
ใช่แล้วหมอเมย์ส่วนตัวหมอเมย์ไปสวนลุม
ครับเป็นไงบ้างครับ
สวนลุมก็จะมีการเช็คอิน
ครับ
เราจะเช็คอินแบบดิจิตอลหรือใช้ QR code สแกนก็ได้แล้วก็ติ๊กว่าเราเช็คอินเวลาเราออกเราก็เช็คเอาท์ค่ะพี่ป๊อก
ครับ ครับ
หรือรปภ.เขาก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งถ้าหากว่าวันนั้นเกิดไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปหรือสำหรับคุณย่าคุณลุงที่เข้าสวนลุมก็ใช้วิธีการจด
ครับ ครับ
นะคะเขียนเวลา แล้วก็เขียนชื่อเขียนเวลาเข้าเวลาออกหลังจากนั้นก็สแกนอุณหภูมิค่ะพี่ป๊อก
ครับ
แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องมีหน้ากากด้วยถ้าไม่มีหน้ากาก
จะไม่ให้เข้า
คุณรปภ.จะไม่ให้เข้าอันนี้ก็คือกฎที่มันเปลี่ยนไปชัดเจนแล้วก็ประตูที่เคยเข้าได้ทุกประตูรอบๆสวนลุมเราจะเข้าได้แค่เพียงบางประตูที่เขาอนุญาตเปิดให้เราเข้า
ครับ ครับหมอเมย์เราลองมาคุยกันเป็นหัวข้อดีไหมครับก็คือข้อ1กฎที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับการออกกำลังกายในยุค New Normal จะมีการรักษามารยาทอย่างไรอะไรบ้างที่ควรทำไม่ควรทำการวิ่งในที่ชุมชนหรือว่าสวนสาธารณะปัจจุบันมีคนวิ่งซิตี้รันเองหรือว่าระหว่างบ้านเราเนี่ยที่จะไปสวนสาธารณะบางคนก็วิ่งผ่านคนนะครับขอยกตัวอย่างเช่นบ้านหมอเมย์เนี่ยห่างจากสวนลุมประมาณ800เมตรดังนั้นระหว่างวิ่งไปก็จะมีคนเดินจากรถไฟฟ้ามาคำแนะนำครับเพื่อนๆครับ ปัจจุบันเนี่ยหลายคนพกแมสออกจากบ้านแต่ว่านักวิ่งได้รับการอนุโลมอลุ่มอล่วยโดยการที่ไม่ต้องใส่แมสเวลาวิ่งแต่ว่าระหว่างทางจากบ้านเราที่จะไปสวนลุมเนี่ยอาจจะพบผู้คนผมมีคำแนะนำครับ ถ้าทุกคนชอบใส่บัฟเนี่ยปัจจุบันจะพบว่าหลายคนเอาบัฟมาใส่ที่คอบัฟเนี่ยเป็นผ้าทรงกระบอกสำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยนะบัฟคือผ้าทรงกระบอกปัจจุบันเราอาจจะสวมหัวโพกศีรษะรัดผม พันไว้ที่ข้อมือแต่ลองในช่วง New Normal เนี่ยเราต้องเปลี่ยนมาไว้ที่คอ ในขณะที่วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าผ่านตรงส่วนตัวผมเนี่ย เวลาผ่านป้ายรถเมล์หรือว่ามีคนเดินสวนที่เราไม่สามารถจะแทรกไปได้หรือผ่าน จำนวนคนเยอะๆเนี่ยผมจะดึงผ้าบัฟจากที่คอครับหมอเมย์ขึ้นมาปิดไว้ที่จมูกมันเป็นการรักษามารยาทชนิดหนึ่ง หรือว่าในขณะที่เราวิ่งผ่านคนเนี่ยถ้าเกิดเขาเดิน ฟุตบาทสมมุติว่ากว้าง2เมตรครึ่ง3เมตรเนี่ยครับเขาเดินมาด้านซ้ายเราพยายามจะชิดขวาสุดๆเพื่อที่จะให้เขาไม่ได้รู้สึกว่ารังเกียจนักวิ่งอาจจะมีเหงื่ออาจจะมีอะไรกระเด็นอย่างเงี้ยครับเพราะประชาชนทั่วไปเขาเดินเป็นปกติดังนั้นเนี่ยเราควรจะชิดด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ว่าต่างคนต่างสวนเพราะว่าเราอยู่ในสถานะไม่มีแมสเป็นมารยาททางสังคมครับหมอเมย์ครับ
แสดงว่าเราเวลาเราออกไป city run เราควรจะใช่ไหมคะพี่ป๊อกควรจะต้องมีติดไว้อยู่ที่คอ
ต้องมีครับ ใช่ครับอาจจะใช้เป็นแมสปกติบางคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดไปข้อต่อไปคือจะมีเรื่องแมสแบบนักวิ่งปัจจุบันมีแล้วครับ เราอาจจะใส่เป็นแมสที่เป็นนักวิ่งกันหรือว่า runner's mask ก็ได้ซึ่ง runner's mask เนี่ยเป็นผ้าบางสามารถหายใจ ผ่านมาได้ หมอเมย์แล้วไปในสวนลุมเนี่ยกติกามารยาทเราควรทำอะไรบ้างครับ
ในสวนลุมเนี่ยตอนนี้เวลาเราเข้าไปด้วยแมสแต่ตอนออกกำลังกายเนี่ยเขาก็รปภ.เขาก็อนุญาตค่ะให้เราวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องมีแมสอย่างตอนที่ช่วงสวนลุมเข้าได้ใหม่ๆหมอเมย์ไม่กล้าดึงลงนะหมอเมย์ต้องใส่บัฟเนี่ยปิดตลอดเวลา
ครับ เพราะกลัวคนถ่ายรูป
ใช่กลัวคนรู้ว่ามาวิ่งแล้วไม่ใส่แมสใช่
ไม่ใส่แมส ช่วงแรกๆจะเป็นอย่างนั้นเพราะเรากลัวเรากังวลว่าเราทำถูกกติกาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เรากลัวว่าเราไปแพร่เชื้อให้คนอื่นหรือเราเกิดมีความเสี่ยงถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าไปในสวนลุมเนี่ยเรามีแมสเข้าแล้วก็ในถ้าเราออกกำลังกายเราอาจจะไม่ต้องเราอาจจะดึงลงได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ในการวิ่งเนี่ยค่ะดังนั้นมันจะมีคนที่มีความเร็วต่างกันบางคนมีคนเดิน
ครับ
มีคนวิ่งเร็วมีคนวิ่งช้า
ครับ
นั้นถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่วิ่งเร็วเราอาจจะต้องมีระยะห่างระหว่างเรากับคนที่เขากำลังเดินอยู่หรือคนที่เขากำลังวิ่งที่ช้ากว่าเราเนี่ยอย่างน้อยๆหมอเมย์ว่าสักเมตรถึงเมตรครึ่ง
ครับ
การไปเบียดการไปแซงอันเนี้ย แนะนำให้ระมัดระวังนิดนึงหรือว่าชะลอความเร็วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเหงื่อมีการหายใจมีลมหายใจถึงแม้ว่ามันจะมีความเสี่ยงน้อยลงแล้วในช่วงนี้ที่โควิดของเราน้อยลงแต่ก็อยากจะให้ทำเป็น
นิสัย
นิสัยนะคะ
พี่ป๊อกขอเพิ่มเติมในส่วนที่กรณีเข้าไปสวนสาธารณะสวนสาธารณะขอยกสวนลุมแล้วกันเพราะว่าเป็นสวนใจกลางกรุงเทพนะครับข้อแรกเลยสำคัญคือ1เหมือนที่หมอเมย์แจ้งแล้วคือใส่บัฟเข้าไปใส่บัฟใส่แมสแต่ขณะวิ่งถอดได้ข้อที่2ในสวนสาธารณะส่วนใหญ่ปัจจุบันจะมีแท่งยืดเหยียดซึ่งแท่งยืดเหยียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำจากอลูมิเนียมมันวาวอยู่ตามมุมต่างๆส่วนนี้ก็ฝากนักวิ่งเวลาไปยืดเหยียดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง1ข้อแรกควรจะรักษาระยะห่างข้อที่2เนี่ยในส่วนที่ยืดเหยียดตรงนี้จะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากดังนั้นเนี่ยยังคงเป็นส่วนที่ต้องระมัดระวังถ้าเลี่ยงไม่ได้เมื่อยืดเหยียดแล้วยังคงต้องเข้าไปในห้องน้ำเพื่อล้างมือ
ใช่
ครับผม
พี่ป๊อกรู้ไหมว่าจุดนี้เป็นจุดที่หมอเมย์ชอบมากเลยเราชอบ Stretching เราชอบยืดกับบาร์เหล็กพวกนี้ค่ะแต่ว่า
ครับ ซึ่งมันได้ผลดีมากด้วย
ได้ผลดีมากด้วยแต่ว่าพอช่วงโควิดมาเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะบางครั้งเนี่ยยืนกันแบบชิดติดกันมาก
ชิดมาก
ก็อย่าลืมค่ะถ้าหากว่าใช้การยืดเหยียดด้วยบาร์เหล็กเรียบร้อยแล้วก็ล้างมือสม่ำเสมอนะคะ
ครับ สำคัญมากครับหมอเมย์ก็คือการบ้วนน้ำลายเพราะการบ้วนน้ำลายเนี่ยเราจะเห็นที่ผ่านมาจะมีนักวิ่งบางท่านน่ะพอวิ่งปั๊บอาจจะเป็น นิสัยก็คือบ้วนน้ำลายปัจจุบันมันคือยิ่งไม่ถูกสุขลักษณะอยู่แล้วและเป็นการแพร่เชื้อโรคด้วยครับหมอเมย์
กระโดดหนีไม่ทันเลยนะคะ มีอยู่เยอะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ก็คือน้อยลงเชื่อว่าน้อยลงแล้วก็ไม่หมอเมย์ไม่ค่อยเห็นละเพราะว่าลดปริมาณลงมากแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอหรือพบเจอถ้าหมอเมย์เจอนะหมอเมย์จะหันไปบอกคุณป้าคุณลุงคนนั้นเลยบอกว่าอย่าถ่มน้ำลายนะคะรบกวนนิดนึงเพราะว่าเราช่วยกันรักษา
ครับ ครับ บอกว่า
สภาพแวดล้อมแล้วก็ลดการแพร่เชื้อ
ปกติหมอเมย์ครับแล้วก็การเก็บน้ำของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยเราจะวางน้ำตรงนู้นตรงนี้ในช่วงโควิดเนี่ยเราต้อง
ต้องขุดดินค่ะ
<laughs> การเก็บน้ำควรจะวางไงครับหมอเมย์
ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยละว่าเป็นที่ที่ไม่มีคน หยิบเดินจริงๆเนี่ยการวางน้ำเนี่ยหมอเมย์ว่า อาจจะห่างกับเพื่อนสมมติว่าถ้ามีเพื่อนวางอยู่เราอาจจะไม่ได้วางไปใกล้กันมากอย่างน้อย เรามาระวังการหยิบผิดหยิบสลับ
ครับ ครับ
นะคะไปกินน้ำคนอื่นนี่ก็น่าจะ กังวลไปหลายวันเลยทีเดียวเราก็หาจุดที่อาจจะลับตาคนหน่อยเป็นของของเราเองวางไว้อันนี้ก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ครับ
พี่ป๊อกคะพี่ป๊อกเพิ่งเสร็จจากกิจกรรม Running Zone วิ่งปลอดภัยไร้โควิด
ครับ
อยากให้พี่ป๊อกลองบอกเพื่อนๆเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะว่าจริงๆในสถานการณ์แบบนี้มีโควิดแต่พวกเรานักวิ่งเนอะเราก็คงอยากจะมีกิจกรรมการแข่งขัน ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างที่พวกเราสามารถเก็บมาแล้วก็ไปใช้เป็นประโยชน์หรือว่ามีข้อแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ปัจจุบันงานวิ่งเริ่มจะจัดแล้วแต่ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะยังติด ปัญหาเรื่องการจราจรดังนั้นบชน.จะไม่อนุญาตนั้นจะพบว่าในกรุงเทพไม่มีเลยแต่ว่าจะมีงานที่เริ่มเป็นต้นแบบที่โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นคนเริ่มจัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเริ่มจัดเพื่อนำร่องครับงานนั้นชื่อว่างานวิ่งปลอดภัยไร้โควิดตัวงานวิ่งปลอดภัยไร้โควิดเนี่ยเป็นการจัดใน stadium ครับก็คือในสนามกีฬาก็จะมีการจำลองทุกอย่างเพื่อที่จะเข้ากับสบคที่กำหนดไว้เช่นเริ่มต้นจากการสมัครทุกคนจะสมัครออนไลน์ครับถัดมาการรับเบอร์วิ่งเนี่ยหรือว่าการรับ bib เนี่ยพอเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปภายใต้สนามราชมังเนี่ยทุกคนจะถูกสแกนตามปกติเหมือนเข้าเซเว่นเหมือนเข้าห้างพอสแกนเสร็จปั๊บอุณหภูมิได้พอเข้าไปเนี่ย ปกติเวลาเราไปรับเบอร์วิ่งเนี่ยเราก็จะยืนเรียงเป็นแถวใช่ไหมอันนี้ไม่ครับเขาจะ mark จุดให้ยืนห่างกันคนละประมาณ1เมตรแล้วก็ แทบจะไม่ให้สัมผัสเพราะว่า คนที่ไปรับเนี่ยจะโชว์อีเมลยื่นให้เจ้าหน้าที่เมื่อเจ้าหน้าที่ดูว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะให้เบอร์วิ่งซึ่งจะแยกใส่ซองมาต่างหาก หลังจากนั้นทุกคนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Run Split ให้เรียบร้อยแล้วก็ register ผ่านแอปครับ การเข้าร่วมงานเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในตัว stadium นะครับก็จะต้องผ่านช่องทางที่เช็คแยกอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเช็คใบหน้า ใส่แมส แล้วก็ประตูจะเปิดอัตโนมัติช่วงนี้จะมีแค่เจ้าหน้าที่ ยืนคอยกำกับบางท่านอาจจะได้ไม่ได้อย่างเงี้ยดังนั้นตรงช่วงนี้ก็จะไม่มีการสัมผัสเดินผ่านไปเหมือนปัจจุบันนะครับหลายห้างเริ่มมีละช่วงนั้นเนี่ยวิ่งปลอดภัยไร้โควิดจะสั่งมาก่อนเลยไอ้ที่สแกนหน้าพอสแกนผ่านเข้า stadium ทุกคนก็จะเดินเข้าลู่ไป พอไปถึง ข้างในก็จะมีกรรมการคัดแยกโดยกันถ้ามองภาพอัฒจันทร์นะครับอัฒจันทร์จะมีเป็นร้อยๆใช่ไหมครับทุกคนจะไปนั่งห่างกันประมาณ2เมตรด้วยอัฒจันทร์เก้าอี้แต่ละตัวจะห่าง2เมตร2เมตร2เมตรก็จะเรียงนั่งกันเต็มอัฒจันทร์เลยเพียงแต่ว่าจะห่างกันคนละ2เมตร ถัดมาครับปกติแล้วคนกินน้ำใช่ไหมครับก็จะเสิร์ฟน้ำเป็นแก้วๆแต่นี่ไม่ใช่ครับเขาจะมีกล่องซึ่งกล่องนี้ครับหมอเมย์เขาจะปิดสนิทเป็นกล่องแบบปิดหมดเลยในกล่องก็จะมีน้ำ3ขวดจะมีเครื่องดื่มเกลือแร่1แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าหมอเมย์แปลกไหม ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยจะเป็นผ้าขาวสะอาดใหม่ใช้แล้วทิ้งครั้งเดียว แล้วก็กล่องนี้จะเป็นกล่องใสบรรจุแล้วก็จะมีเบอร์วิ่งเราติดอยู่ที่นั่นด้วยยกตัวอย่างเช่น1 2 3 4เบอร์หน้าอก1 2 3 4กล่องก็จะเป็น1 2 3 4ด้วย ก่อนจะเดินขึ้นไปเจ้าหน้าที่ก็จะเอา1กล่องที่บรรจุน้ำบรรจุเกลือแร่เรียบร้อยส่งให้เราเราก็จะเอากล่องเนี้ยไปวางไว้บนตักแล้วนั่งแยกตามจุด พอเริ่มการแข่งขันเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกเราลงมาเดินมาทีละคนเรียงเดี่ยวมาแล้วก็ไปยืนอยู่จุดการแข่งขัน ปกติการวิ่งใน stadium ส่วนใหญ่คนจะวิ่ง เยอะๆออกไปพร้อมกันแต่นี่ไม่ใช่ครับ8ลู่เนี่ยจะมีรั้วกั้น3ล็อกแล้วก็จะ ยาวๆเลยคนก็จะยืนห่างกันประมาณคนละ5เมตร แล้วกล่องจะวางที่พื้นดังนั้นเนี่ยกล่องเนี่ยจะวางเรียงยาวตามแนวรั้ว เวลาเราวิ่งผ่านมาเราก็จะมองเห็นเลยว่ากล่องเราเนี่ยเป็นเบอร์อะไรเราก็ก้มนะหยิบน้ำโทรศัพท์ก็จะเก็บไว้ในนี้ได้ด้วยครับหมอเมย์
อ๋อแสดงว่า ในงานนี้จะไม่มีการเสิร์ฟน้ำเป็นแก้วๆเหมือนเดิม
ไม่มีใช่ครับ
เราก็จะมีกล่องให้เตรียมไว้เลยก็คือ
ใช่ใช่
เราหิวน้ำในเราวิ่ง ในสนาม400เมตรกลับมาอยากจะกินน้ำที่จุดรอบไหนก็มาแวะที่กล่องของตัวเอง
ครับ ครับ ใช่เพราะว่าทุกๆ400เมตรจะผ่านกล่องของตัวเองจะหยิบน้ำรอบไหนก็ได้ข้อแรกห้ามบ้วนน้ำลายข้อที่2เช็ดเหงื่อก็ต้องเช็ดเสร็จปั๊บก็จะเอาผ้าเช็ดเหงื่อเก็บไว้ในกล่องเราแล้วก็โทรศัพท์เก็บไว้ในนี้ได้ไหมได้ครับเก็บโทรศัพท์ไว้ในนี้ก็ได้แล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องนำกล่องเมื่อเราวิ่งครบบางคนจะวิ่ง3กิโล5กิโล7กิโลหรือ10กิโลก็ตามเมื่อวิ่งครบแล้วเราก็จะกลับไปที่เจ้าหน้าที่ แอปพลิเคชันมันจะบอกว่าเราวิ่งครบแล้วเราก็เดินเอากล่องไปคืนเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นการวิ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีเสื้อ finisher ให้เราก็จะเอากล่องไปคืนเจ้าหน้าที่ก็จะมองเบอร์วิ่งเราแล้วก็ print slip ออกมาแล้วก็แจ้งว่าเราวิ่งครบก็ไปรับเสื้อดังนั้นเนี่ยเอากล่องไปคืนได้รับเสื้อแล้วก็เหมือนเดิมครับเดินออกจากสนามโดยการผ่าน การเช็คหน้าสัมผัสไม่มีการแตะตัวผู้คนแล้วก็ออกแล้วก็กลับบ้านไปแค่นี้ครับหมอเมย์ครับ
อ๋อ ก็ดูแล้วจะเป็นกิจกรรมการวิ่งใน New Normal รูปแบบใหม่
ใช่ครับ
นะคะพี่ป๊อกเนาะเราจะต้องค่อยๆปรับตัวนิดนึงจากที่เคยรู้สึกง่ายๆวิ่งแค่โฉบน้ำฟับไปเลยตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็มีไฮไลท์อยู่ที่วันท้ายๆผู้เข้าแข่งขันก็เขาก็จะคัดตัวกันมาเรื่อยๆพูดง่ายจนกระทั่งวันสุดท้ายในวันที่27ช่วงวันนั้นเป็นวันที่สนุกมากก็ขออนุญาตสบคว่าการปล่อยตัวแทนที่จะปล่อยแบบ เป็นรั้วๆค่อยยืนขยับกันมาใกล้นิดนึงได้ไหมสบคอนุญาตก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นการแข่งขันถ่ายทอดสดมีผู้ชมร่วม ออนไลน์พร้อมๆกัน 3,200 คนก็มีครับหมอเมย์ ตรงนี้เนี่ยสำคัญคือเอ๊ะแล้วในสนามสามารถมีผู้คนไปเยี่ยมไปนั่งดูได้ไหมได้ครับเขาแยกอัฒจันทร์ซึ่งบนอัฒจันทร์สำหรับผู้ชมเนี่ยเหมือนกันครับหมอเมย์เข้ามาโดยการสแกนหน้าไปนั่งโดยการเจ้าหน้าที่จะจัดไว้คือไม่นั่งติดกันก็จะนั่งแยกก็คือสามารถมาดูคุณพ่อคุณแม่ได้เลยครับหมอเมย์
โอ้อันนี้ก็อาจจะยากหน่อยสำหรับผู้จัดในอนาคตช่วงนี้นะที่จะต้องมีรายละเอียด
ใช่ครับ
มีความละเอียดอ่อนและการคิดแทบจะทุกจุดเลย
ครับซึ่งการแข่งขันถัดๆไปเนี่ยเช่นงานบางแสน42เขาก็จะเป็นอีกงานมาราธอนหนึ่งที่จะจัดในเดือนพฤศจิกายนก็ผู้เข้าแข่งขัน 8,500 คนก็จะทยอยปล่อย 1 ชั่วโมงแสดงว่าไม่เหมือนเดิมแล้ว 8,500 คนออกพร้อมกันตอนนี้จะกลายเป็นทยอยปล่อยตามช่วงเวลาตามกติกาของสบคยืนเป็นกำหนดจุดห่างกันเมตรนึงค่อยๆเรียก ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆใช้เวลา 8,500 คนใช้เวลา 1 ชั่วโมงเต็มครับหมอเมย์
ก็น่าจะต้องปรับตัวกันระดับหนึ่งแต่ว่าก็เชื่อว่านักวิ่งนะที่เรายังไงเราชอบวิ่งเราชอบการแข่งขันก็คงจะค่อยๆสร้างความคุ้นเคยนะคะ
ครับ
พี่ป๊อกคะนอกจากงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งจริงๆแล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ปัจจุบันมีกันเยอะมากเลยก็คือ
ครับผม
virtual run
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อกเล่าถึงเทคโนโลยีบางอย่างที่ virtual run เอามาใช้มากขึ้นหน่อยค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากการจัดวิ่งแบบบนถนนจริงเนี่ยเป็นการจัดยากต้องขออนุญาตไม่ผ่านสบคอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีกิจกรรมวิ่งชนิดหนึ่งก็คือ virtual run หรือการวิ่งเสมือนวิ่งจำลองวิ่งที่ไหนก็ได้แต่ว่ามีการแข่งขันยกตัวอย่างเช่นลอนดอนมาราธอนแบบ virtual run บอสตันมาราธอนแบบ virtual run อันเนี้ย ในช่วงเดือนเมษาซึ่งทุกคนจะต้องไปบอสตันคนที่ผ่านการ qualify จะต้องไปวิ่งที่บอสตัน พอ เกิดเหตุจริงๆไม่สามารถไปได้เขาก็นัดเวลาพร้อมกันวิ่งจริงพร้อมกันแต่ว่าต่างคนต่างวิ่งหมอเมย์อาจจะวิ่งที่สวนลุมพี่ป๊อกอาจจะวิ่งที่สวนรถไฟใครอยู่ประเทศไหนก็วิ่งที่ประเทศนั้นอันนี้ครับกลายเป็น virtual run ระยะจริงเวลาจริงแต่ว่ากลายเป็นว่าต่างคนต่างวิ่งอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ปรับตัวให้กับยุค New Normal ครับหมอเมย์ ข้อที่2ก็คือมีการวิ่งแบบ virtual run ที่เป็นการวิ่งแบบอยู่ในแอปพลิเคชัน ขออนุญาตยกคำว่า district run district run ก็คือแปลว่าเขตนะ district race ก็คือเป็นการเหมือนวิ่งจับโปเกมอนนะเขาก็จะกำหนดจุดต่างๆให้อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่จังหวัดไหนก็อะไรก็ตามนะครับโดยที่เราสามารถไปวิ่งตามจุดต่างๆนี้แล้วก็อย่างปัจจุบันเนี่ยททท.เริ่มทำแล้วครับในประเทศไทยกำลังจะเปิดตัวพี่ป๊อกกับหมอเมย์เป็น หนูทดลองรุ่นแรกที่ไปทดลองวิ่งมาแล้วก็คือ ไปที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อไปถึงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตามจุดที่กำหนด เมื่อเราเปิดแอปนี้ขึ้นมาเมื่อเราวิ่งตามโทรศัพท์ก็จะเริ่มสั่นนี่แสดงว่ามันใกล้จะจุดแล้วพอไปถึงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ระบบก็จะเด้งมาปึ้งเราได้100คะแนน ถัดไปแล้วก็วิ่งไปหน้าสยามพารากอนก็ได้อีก100คะแนนหน้าสุบสนามศุภอันนี้เป็นอีกมิติใหม่
คล้ายๆจับโปเกมอน
ใช่ถ้าพูดงี้
แล้วก็ไล่ตามไปว่าหันไปหันมาใช้โทรศัพท์หาจุดใช่ไหมคะ
ใช้โทรศัพท์เราใช่ครับ การ Virtual Run แบบนี้เนี่ยททท.เริ่มพัฒนามาเพื่อจะชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเริ่มก่อนโดยการออกกำลังกายไปด้วยวิ่งไปตามจุดต่างๆปัจจุบันเนี่ยททท.ก็ได้ชวนสายวิ่งออกมาที่จะท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยการเริ่มที่กรุงเทพก่อนกำหนดจุดแล้วตอนนี้87จุดแล้วก็ให้เวลา2วันเต็มๆโดยการที่จะวิ่งไปในจุดต่างๆพอไปเช็คอินปั๊บก็จะได้คะแนนเมื่อได้คะแนนมาแล้วเนี่ยสูงสุดเนี่ยได้ 10,300 คะแนน เราก็จะเอาคะแนนเนี่ยไปแลกตาม kiosk ของททท.ที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆได้ตุ๊กตาได้คูปองได้ voucher เพื่อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆต่อไปก็กลายเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยได้ออกกำลังกายด้วยอันเนี้ย District Run ใกล้จะเปิดแล้วครับซึ่งหมอเมย์เพิ่งไป
ดีมากเลยใช่
มียังไงบ้างเล่ามั่งครับ
ก็ พี่ป๊อกชวนให้ลองใช้แอปพลิเคชันซึ่งก็เปิดแอปมาไม่มีอะไรเลยง่ายมากก็แค่กด register
ครับ
เราก็จะลิงก์มันจะลิงก์กับโทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่ชื่อใส่อะไรต่างๆแล้วก็กดง่ายๆแค่กด start เราอาจจะเชื่อมกับเพื่อนก็ได้ถ้าเรามีเพื่อนอยู่เพื่อนที่เล่นอยู่แล้วหรือว่า
ด้วยกัน
เราวิ่งกับเพื่อนเราก็อาจจะเห็น การขยับของเพื่อนได้อยู่เหมือนกันว่าตอนนี้เพื่อนเราอยู่ที่ไหน
ตรงไหนแล้ว
ในเฟรมเดียวกันแล้วเราก็วิ่งไปตามจุดที่มันมี
ครับผม
marking ให้แล้วเราก็เข้าไปใกล้ๆเหมือนที่พี่ป๊อกบอกอ่ะเข้าไปใกล้ๆพอเริ่มใกล้ปั๊บมันจะบอกเลยว่าอีก100เมตรคุณจะถึงจุดเป้าหมายนี้
ครับ ครับ
พอถึงปั๊บมันก็จะสั่นแล้วก็ติ้งให้คะแนนขึ้นมา
ครับ
นั้นจะบอกว่า มันไม่ชอบกิมมิกนะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกสำหรับบางคนที่แบบเบื่อที่จะวิ่งหรือว่าวิ่งสวนมันเบื่อจังเลยการออกมาวิ่งตรงนี้มันจะเป็นเป้าหมายเล็กๆอ่ะเอาอีก500เมตร
ก็ไปวิ่งซิตี้รัน ครับ
คือก็หลอกเราไปเรื่อยๆหลอกเราวิ่งทีละ500เมตร 300เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระหว่างที่เราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยสักพักนึงจะมีคำถามให้เราด้วย
ครับ ครับ กำลังอยากให้หมอเมย์เล่าตึกมหานครพอไปถึงแล้วเป็นยังไง
ไม่ใช่ ใช่ ถึงมหานครมันพอไปถึงปั๊บมันปิ้งปั๊บพอเราถึงแล้วมันก็จะถามว่าตึกมหานครมีกี่ชั้นเป็นคำถามให้เราเลือกตอบ
<laughs> ปรากฏว่าหมอเมย์รู้ไหม ไม่รู้หมอเมย์ทำไง
ไม่รู้ ก็ หมอเมย์ใช้วิธีการ search Google
<chuckles>
ว่ามีกี่ชั้น
ครับ
แต่พี่ป๊อกก็ต่างกันนะพี่ป๊อกก็เดินไปถามยามเลยว่ามีกี่ชั้นก็ง่ายดีนั้น
<chuckles>
ไอ้กิมมิคเล็กๆพวกนี้ค่ะมันเหมือน
ทำให้สนุกมากขึ้น
ทำให้รู้สึกสนุกมากขึ้นถ้าเราตอบถูกเราจะได้คะแนนเพิ่ม
ใช่อ๋อได้คะแนนเพิ่มใช่ไหม
ไม่ว่าได้คะแนนเพิ่มเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเมื่อวันก่อนที่เราวิ่งไปสนามจุ๊บ
สนามศุภสนามจุ๊บใช่
มันก็ถามว่าที่นี่ชื่ออะไรสนามจุ๊บสนามจับสนามแจ๊บ
อา ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
กิมมิคของมัน
กิมมิคของมันใช่ค่ะก็สนุกดีสำหรับเพื่อนๆที่ออกไปวิ่ง
สนุกดี
city run หรือว่าจะออกไปวิ่งสวนก็ตามค่ะหมอเมย์กับพี่ป๊อกเนี่ยอยากแนะนำว่าติดแมสไว้ อย่างน้อยๆเป็นผ้าบัฟก็ได้ เวลาเราวิ่งผ่านคนหรือว่าวิ่งเจอคนอย่างน้อยมันเป็นการ concern ทั้งเขาและเรา เป็นการตระหนักถึงสุขภาพของทั้งตัวเองแล้วก็ผู้คนรอบข้างด้วย อย่างน้อยมันเป็นวัฒนธรรมให้พวกเราได้ระมัดระวังกันเองค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย หลายยี่ห้อก็จะมีเขาเรียกว่า runner's mask ก็คือเป็นแมสที่สามารถใส่วิ่งได้
ใส่วิ่งได้
ใช่ ก็จะมียี่ห้อหนึ่งสามารถทำเนี่ยปิดทั้งปากปิดทั้งจมูกมีสายรัดไปที่ศีรษะมีสายรัดไปที่หลังคออันนี้เรียกว่า runner's mask เลยเป็นผ้าบาง หมอเมย์ครับ บางคนเนี่ยอย่าง runner's mask เนี่ยใส่ไปวิ่งมันมีผลยังไงต่อร่างกายฝากแนะนำเพื่อนๆ
จริงๆเนี่ยการที่เราใส่ มีผ้ามาปิดเนี่ยการหายใจหรือออกซิเจนที่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะได้ไม่ได้เต็มที่เหมือนเดิมหรือว่าอย่างน้อยในการสูดเข้านึกออกไหมคะพี่ป๊อก
ครับ ครับ
มันจะไม่ได้สูดเข้าสบายๆแบบเดิมดังนั้นน่ะแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าวิ่งแบบลงคอร์ดหรือวิ่งแบบ เต็ม steam ด้วยความเร็วของตัวเองโดยการใส่แมสอาจจะต้องลดความเร็วลงมาจะเหลือแค่โซน2สบายๆหรือมีจังหวะที่เราไม่มีคนเราก็อาจจะดึงลงมานิดนึงใช่ค่ะแบบนี้จะปลอดภัยกว่า
โดยใส่แมส ดึงแมส ครับ ครับ หมอเมย์ครับบางคนเนี่ยไม่สะดวกที่ออกกำลังกายข้างนอกจริงๆไม่อยากจะไปวิ่ง city run ไม่อยากจะไปวิ่งสวนเนี่ยมีวิธีไหนบ้างที่จะ maintain ความฟิตเพื่อวันหนึ่งพร้อมแล้วเนี่ยสามารถกลับมาลงสนามได้อย่างมั่นใจเหมือนเดิมครับ
พี่ป๊อกมันมีจริงๆนะคนที่เขากลัวโควิดจริงๆหรือกลัวการออกไปพบปะผู้คนนะคะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมจากเดิมเนี่ยคนที่เคยออกกำลังกายอาจจะกลับมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
workout ที่บ้านยกตัวอย่างเช่นกระโดดเชือกแทนหรือว่าจะเป็น
ครับ ครับ
workout cardio workout อย่างเช่น HIIT หรือว่า High Intensity Interval Training เพื่อต้องการการ burn ที่มากขึ้นนะคะแบบนั้นก็ได้
ครับ
บางคนก็อาจจะยอมซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างลู่วิ่งหรือว่าตัว
อืม
cross training
ครับ
หรือตัวจักรยานไว้ที่บ้านเองเลยก็อาจจะจบในพื้นที่บ้านอย่างน้อยสบายใจกว่าในการที่จะออกไปด้านนอก
ครับ
ก็หมอเมย์เห็นพี่ป๊อกเล่นแอปพลิเคชันบางอย่างพี่ป๊อกแนะนำให้เพื่อนๆหน่อยเพราะว่ามีแอปพลิเคชันชื่อว่าอะไรบ้างค่ะที่พี่ป๊อกใช้อยู่
ครับ ที่จริงช่วงโควิดนะครับหมอเมย์ก็เราก็หาหลายๆวิธีในการที่มาออกกำลังกายบังเอิญซื้อโทรศัพท์ Android ใหม่ ในโทรศัพท์ Android เนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันหลายอันที่ต้องพูด Android เพราะว่าใน iOS บางอันมันเสียตังค์แต่ใน Android เนี่ยตอนนี้ไม่เสียตังค์ขออนุญาตพูด ชื่อแอปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอันแรก Plank Workout ตัว Plank Workout เนี่ยสะกดตรงตัวเลยครับ PLANK แล้วก็ Workout Plank Workout เนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านี้จะเป็นรูปคนแล้วก็สีแดงดำแดงดำเนี่ยถ้ากดไปหาเนี่ยจะเจอเลยอันแรกทดลองดูก็ข้อแรก Plank Workout Plank Workout คืออะไรก็คือเป็นการที่ชวนเรามาทำ Plank ถ้าเราสร้าง core body ดีๆเนี่ยเราจะวิ่งได้ดี plank เนี่ยเริ่มตั้งแต่คนที่ไม่เคย plank เลยพี่ป๊อกเองเนี่ย plank อย่าว่านาทีหนึ่งเลย30วิยังไม่ได้เลยมันก็จะเริ่มทีละวันวันละเล็กวันละน้อยถ้าเราทำวันที่1เสร็จเขาก็แสดงความยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่มาเล่นมันก็จะเตือนเราอยู่กลับมาเล่นได้แล้วนะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือก แอปพลิเคชันหลายๆอันมาสลับกันก็ได้อันแรกพี่ป๊อกยก Plank Workout ก็คือการทำท่า plank ก็คือการฝึกร่างกายแอปพลิเคชันอีกอันก็คือ Lose Weight ครับหมอเมย์ Lose Weight เนี่ยก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ ทำยังไงก็ได้ให้เราน้ำหนักลดลงโดยการที่ออกกำลังกายท่านู้นท่านี้ครับอันนี้เป็นอันที่2แล้วอันที่3ก็คือ Six Pack in 30 days ก็คือ30วันสร้าง Six Pack เขาก็จะสอนท่าง่ายๆทีละนิดนะครับยกตัวอย่างเช่นท่า crunch ท่า mountain climb คือฝึกทีละนิดสลับกันไปขณะที่ฝึกก็จะมีหยุดให้วันแรกก็จะ นิดเดียวพอถัดมาก็จะเพิ่มระยะเวลาทำให้สุดท้ายเนี่ยภายใน30วันถ้าเราเล่นตามแอป เชื่อว่าจะมีพัฒนาการแล้วก็มีความทนทานมากไปเรื่อยๆเพราะว่าแอปเหล่านี้จะดูการเข้ามาใช้การสม่ำเสมอของเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีวันพักให้เราอีกต่างหากอันถัดไปที่ป๊อกชอบมากก็คือ stretching exercise stretching เนี่ยก็คือเป็นการยืดเหยียดที่จริงแล้วหลังจากการออกกำลังกายทั้งหมดนักวิ่งเองก็จะมีการยืดเหยียดก่อนวิ่งการยืดเหยียดหลังวิ่งแต่ตัวแอปเนี่ยดีมากครับหมอเมย์ก็คือมีทั้งการยืดเหยียดแบบเฉพาะส่วนบน ศีรษะบ่าไหล่เขาก็จะทำเฉพาะนี้หรือว่ายืดเหยียดก่อนนอนมีด้วยนะยืดเหยียดก่อนนอนหรือมียืดเหยียด whole body ก็คือทั้งร่างกายเลยมีหมดเลยเราสามารถเลือกการยืดเหยียดแบบไหนก็ได้ข้อดีของแอปตามที่เรียนให้ทราบก็คือมันจะบอกเลยว่าใน1อาทิตย์นี้คุณทำมาแล้วเท่าไหร่ถ้าวันนี้คุณทำแล้วพรุ่งนี้ถ้าไม่มาเขาก็จะเตือนเราให้มาลองทำบางทีเนี่ยจะเป็นท่าซ้ำๆเช่นการยืดเหยียดส่วนบนกับการยืดเหยียด whole body มันก็จะท่าซ้ำๆทำให้เราคุ้นเคยแล้วทำง่ายขึ้นลองไปดาวน์โหลดมาใช้นะครับก็คือ Plank Workout Lose Weight Six Pack in 30 Days Stretching Exercise แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ Cardio Cardio อ่ะเหมือนหมอเมย์ทำตอน โควิดเลยใช่30นาที60นาทีแต่ว่า
โควิด
cardio เนี่ยเป็นการออกกำลังกายแบบ HIIT
ใช่ค่ะ เป็น High Intensity Interval Training
โดย ใช่พี่เราสามารถปรับได้เลยพี่ป๊อกเองเล่นเนี่ยแค่5นาที5นาทีนี้เหนื่อยมากเลยเขาค่อยๆปรับเราสามารถปรับมือได้โดยการที่6นาที7นาทีสุดท้ายปัจจุบันเล่นอยู่8นาที8นาทีนี้ก็เหนื่อยมากเลยเขาจะสลับการเล่น ออกกำลังกายแล้วก็พัก30วิออกกำลังกายท่าที่2พัก30วิไปเรื่อยๆดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะครับแอปพลิเคชันฟรีทั้งหลายที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้ท่านแข็งแรงขึ้นนอกเหนือจากการวิ่งทั้งเสริมสร้าง core body ทั้งการยืดเหยียดครับผมแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะแปะลิงก์แอปพลิเคชันเหล่านี้ไว้ในแคปชั่นนะครับ หมอเมย์วันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันไปบ้างครับ
ก็เป็นการวิ่งในภาวะ New Normal นะคะสำหรับ พวกเราชาว คลั่งไคล้การวิ่งเนี่ยค่ะเราก็จะอยากกลับมาวิ่งนั้นก็ต้องมีหน้ากากนะแล้วก็มีการปรับตัวในการเข้าสังคมการวิ่งข้างๆคนอื่นการแซงแล้วก็การระมัดระวังการถ่มน้ำลายการหายใจ
ครับ ครับ กติกามารยาทต่างๆ แล้วก็ Runner's Mask เนาะครับ
แล้วก็การเข้าสู่การแข่งขันในรูปแบบ
รวมถึงการใช้แอปพลิเคชัน
New Normal แบบใหม่ก็อาจจะต้องเตรียมตัวมากขึ้น
พูดง่ายๆเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปเริ่มการแข่งขันวิ่งรวมถึงกลับมาวิ่งกันใหม่แล้ว
ใช่
ครับผม
วันนี้เรามีตารางให้กับมีสรุปตารางให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะพี่ป๊อก
ครับใช่ครับ
ก็จะมีสำหรับสัปดาห์ที่2เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีทั้งเรื่องของการวิ่งเรื่องของการสร้างความยืดหยุ่น Stretching Mobility แล้วก็สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรวมถึงพวกเราแปะ ลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆแล้วในแคปชั่น
ครับก็อยากชวนเพื่อนๆมาส่งการบ้านและพูดคุยกันในกลุ่ม Step Life Runner ด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Know You Can เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปชีวิตดีสุขภาพดีต้องวางแผนครับและก็ในวันนี้นะครับพวกเราก็ขอลาไปก่อนสามารถติดตาม Restart ซีรีส์เนื้อหาพิเศษของรายการ Step Life ได้ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Step Life Restart สนับสนุนโดย iHealthy ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายจากคนฉลาดเลือกจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต The Standard Podcast. Eye opening for your ears.